โอ้ยก็ตื่นเต้นแล้วก็สนุก แล้วก็เร้าใจ แล้วก็ผมต้องขอขอบคุณนักกีฬาทุกคนเลยนะครับคือทุกคนก็ทุ่มเทเต็มที่มากก็ตั้งแต่ week ที่ 1 มา เราก็พยายามปรับปรุงแก้ไข สิ่งต่างๆของเราที่มันยังเป็นข้อบกพร่องให้ดีขึ้น แต่ก็ชื่นชมเขานะเขาก็ ฝึกซ้อมกันอย่างหนักแล้วก็ตั้งใจ ทุกคนก็เล่นเล่นดีหมดแหละวันนี้นะแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าญี่ปุ่นเขาก็แข็งแกร่งจริงๆแต่เราสามารถที่จะได้เซตเข้ามาก่อน 2 เซตแรกเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าพอมาเซตที่ 3 เนี่ยทางญี่ปุ่นเขาก็แก้ทางได้ดี เราก็พยายามแก้ทางนะครับ แต่ว่าตัวผู้เล่นของเราบางคนเนี่ยก็มีอาการบาดเจ็บนะมันก็เกิดขึ้นได้ในระหว่างแข่งขันนะครับ ซึ่งไอตัว key player ของเราทั้ง 3-4 คนเลยก็บาดเจ็บนะเราก็ต้องเปลี่ยนตัวแต่ว่าจริง ๆ แล้วการเปลี่ยนตัวน้องๆเข้าไปทดแทนนะทุกคนก็ทำหน้าที่ได้ดีมาก แล้วก็เล่นได้ดีมาก เราก็เสียดายจังหวะและโอกาส ก็พบว่าทีมญี่ปุ่นเนี่ยสิ่งที่เขาดีกว่าเราแล้วก็สามารถที่เอาชนะเราได้ก็คือเรื่องของ dig attack การทำแรลลี่การทำ counter attack นะแรลลี่กันสองสามครั้ง 4 ครั้งอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็สามารถที่จะจบสกอร์จบแต้มนั้นได้ ก็เป็นเรื่องที่ น่าชื่นชมยินดีสำหรับทีมญี่ปุ่นเขา แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องแสดงความชื่นชมยินดีกับนักกีฬาของเราด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้รับชัยชนะ แต่ว่าความพยายามที่จะได้ชัยชนะเนี่ยมันสำคัญมาก อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึง ความเพียรพยายาม แล้วก็ความศรัทธามุ่งมั่น แล้วก็ความตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเองนะผมคิดว่าเกมเนี่ยเป็นเกมที่หนักมาก เราเล่นกัน 5 เซต แล้วก็ดีใจนะที่เราได้เซตญี่ปุ่นถึง 2 เซตนะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ 3 เซตนะแต่ผมคิดว่าเด็กๆทุกคนก็ มี confidence คือมีความเชื่อมั่นมากขึ้น มีกำลังใจมากขึ้น แล้วก็จุดเล็กๆ น้อยๆที่เขายัง เป็นข้อผิดพลาดแต่คงจะพยายามที่จะเอาไปแก้ไขกันในเกมต่อๆไปนะครับ ช่วงนี้ก็คงจะต้องไปดูอย่างซีเรียสเลยครับว่าใครบาดเจ็บมากน้อยขนาดไหน เราต้อง Recovery แล้วก็ Treatment กันยังไง อันนี้เรื่องของสุขภาพนักกีฬานี่สำคัญ เพราะว่าเกมวันพรุ่งนี้ก็เป็นเกมที่หนัก อิตาลีก็เบอร์หนึ่งของโลกนะเราคงจะต้องบริหารจัดการตัวผู้เล่นของเราให้ดีนะครับ รวมทั้งที่เหลืออีกทั้ง 2 แมตช์นะก็เป็นเกมที่สำคัญ เราจะพยายามเอาเป้าหมายของเราให้ได้นะครับ ทุกคนก็สู้เต็มที่ก็ต้องขอบพระคุณแฟนๆกีฬาทุกคนนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็เชียร์ทุกคนก็ได้รับแรงใจแรงเชียร์ก็เป็นพลังใจที่ดีมากสำหรับพวกเรา พวกเราก็จะพยายามทำหน้าที่ในฐานะตัวแทนทีมชาติไทยนะให้ดีที่สุดนะสำหรับ week นี้สำหรับทัวร์นาเมนต์นี้ครับขอบคุณมากครับ